มาครับเดี๋ยวเรามาดูอัปเดตวันเสาร์นี้กันนะครับว่ามีอะไรบ้างนั่นเองนะครับผมอย่างแรกเลยนะครับก็จะมีฉลามวาฬ Orca นะครับหรือว่าวาฬเพชฌฆาตนั่นเองนะซึ่งก็สามารถที่จะไปตกได้เลยนะครับมันก็จะสุ่มเกิดทั่วไปนะแต่ว่าที่ผมอยู่จะเป็นในเซิร์ฟ test นะครับซึ่งเซิร์ฟจริงก็รอสองทุ่มนะฮะสำหรับเวลาตอนที่ Orca เกิดนะครับมันจะมีข้อความขึ้นนะครับผมแบบนี้เลยนะแล้วก็มันจะมีเป็นเส้นๆนะครับเหมือนเป็นทางว่ามันจะว่ายผ่านไปตรงไหนนั่นเองนะครับก็จะเป็นทางตรงเลยซึ่งมันจะตกได้เป็นฝูงเลยนะครับฝูงหนึ่งก็จะมีประมาณห้าตัวนะก็คือน่าจะตกได้ประมาณห้าตัวนะครับในครั้งหนึ่งนั่นเองนะครับผมและมันจะมีที่ใหม่ด้วยนะครับมันจะอยู่แค่เกาะโลซิตเบย์นะครับอยู่แบบเยื้องขวามานิดนึงนะครับของเกาะโลซิตเบย์นะมันก็จะเป็นที่ใหม่นะครับนี่นะฮะเป็นเหมือนเป็นแบบแท่นแท่นหนึ่งนะครับที่อยู่กลางทะเลเลยนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยผมไม่รู้ว่าเอาไว้ทำอะไรนะแต่ในอนาคตหรือว่าในอัปเดตตอนสองทุ่มนี้ในเซิร์ฟจริงนะครับน่าจะมีอะไรสักอย่างหนึ่งนี่แหละนะครับซึ่งก็จะมี เอ็น พี ซี เหมือนเป็นด็อกเตอร์นะครับอยู่ทั้งสองคนเลยนั่นเองนะครับซึ่งก็ประมาณนี้ละกันสำหรับอัปเดตนี้นะครับ